สวัสดีทุกคนยามดึกด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการผีล่าหัว ระวัง ถ้าผีมันออกล่าหัวเมื่อไหร่แล้วแล้วก็ มันจะยังไม่กลับ จนกว่ามัน จะได้ หัว เคยไหมครับเมื่อโตขึ้นแล้วรู้สึกคิดถึงชีวิตแบบตอนเด็ก อยากจะกลับไปเยี่ยมโรงเรียนเก่าฮะ ผมก็เป็นหนึ่งคนที่ สมัยเด็กเคยมีชีวิตเรียนที่สนุกสนานนะครับ ผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมปลายในย่านประชาชื่นตอนเด็กๆก็โดดเรียนกับเพื่อนๆตามปกตินะฮะไปเล่นร้านเกมตลาดหลังโรงเรียนเป็นประจำมีอาจารย์คนหนึ่งฮะ เป็นอาจารย์ฝ่ายปกครอง ถ้าเกิดว่าเขาจับได้หรือแอบไปเห็นแล้วก็ วันรุ่งขึ้นครับโดนเรียกเข้าห้องปกครองแล้วก็จะโดนหวดฮะ นึกย้อนกลับไปแล้ว ในตอนนั้นเราไม่เข้าใจอะไรเลยครับว่าอาจารย์เนี่ยทำไมเขาโหดขนาดนี้แต่พอโตขึ้นแล้วเนี่ยเริ่มเข้าใจแล้วครับว่าเขาอยากสร้างเราให้เป็นคนที่มีระเบียบวินัยเรื่องราวในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอาจารย์เฮี้ยนโรงเรียนหลอนแต่ก่อนที่จะเข้าไปสู่เรื่องของอาจารย์เฮี้ยนโรงเรียนหลอนอยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกันสักนิดหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมกลับจากต่างประเทศก็ได้ตัดสินใจว่าจะเข้าไปเยี่ยมโรงเรียนเก่าสักหน่อยเข้าไปเดินดูเล่นๆอย่างนี้แหละครับไม่มีอะไรมากมายก็ขับรถไปฮะจอดหน้าโรงเรียน ตอนที่ผมไปถึงเนี่ยเป็นช่วงประมาณทุ่มหนึ่งแล้วนักเรียนก็กลับกันหมดแล้วครับแต่ว่ายังมีรปภ.นั่งอยู่ด้านหน้าอยู่นะฮะ ในโรงเรียนก็ปิดไฟมืดหมดแล้วมีเพียงไฟทางเดินเล็กน้อยเท่านั้นที่ พอจะส่องให้เห็นทางนะครับ ผมกับแฟนก็คุยกับรปภ.ว่าเออสามารถเข้าไปได้ไหมพอดีเป็นศิษย์เก่าอยากจะมาดูโรงเรียนซะหน่อยคิดถึงนะฮะรปภ.ก็บอกว่าเข้าไปเดินเล่นเฉยๆหรอ แต่เสียงหน้าตาค่อนข้างจริงจังครับผมก็บอก ใช่ใช่ครับเดินเดินเล่นเฉยๆไม่ได้ขึ้นไปบนตึกอะไรหรอกรปภ.ก็บอกอ๋อได้ได้ได้ อ่าแต่ว่าไม่นานใช่ไหม ผมก็บอกอ่าไม่นานครับประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีประมาณนี้ผมก็เดินเข้าไปครับส่วนแฟนผมก็ตัดสินใจยืนเล่นโทรศัพท์ถ่ายรออยู่ตรงข้างนอกนั่นแหละฮะ เพราะว่าเรื่องของโรงเรียนเก่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของเจ้าตัวเองนะครับไม่ คนที่ไม่ได้เรียนที่นี่มาส่วนใหญ่ก็จะแบบไม่ไม่ได้อินอะไรมากมายก็เป็นเรื่องปกติ อ่ะผมก็เดินเข้าไปเรื่อยๆเดินผ่านเสาธงนะที่เคยยืนเขาให้ยืนตากแดดตรงนี้นะฮะเคารพธงชาติร้องเพลงสรรเสริญสวดมนต์นะครับทุกเช้า แล้วก็เดินผ่านสนามบาสใหม่เข้าไปนะฮะ ซึ่งตอนนี้สิ่งปลูกสร้างในโรงเรียนมันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับอาคารต่างๆที่ว่างซุ้มต่างๆมันถูกแทนที่ด้วยอาคารหลังใหม่ครับ แน่นไปหมดเลยเพราะว่าตอนนี้คือแสงแดดส่องลงมาไม่ถึงแล้วนะฮะก็เดินไปด้านหลังโรงเรียนครับด้านหลังโรงเรียนตรงนี้เคยเป็นที่โล่งอ่ะเป็นลานแบบว่าเตะบอลกันแต่ก็เป็นสนามคอนกรีตอะไรเงี้ยนะครับ ตอนนี้ก็ถูกแทนที่ด้วยอาคารอีกหลังหนึ่งครับเป็นโดมๆเลยทีนี้ โชคดีมากเลยครับผมเดินมาแล้วได้เจอกับอาจารย์ปกครองท่านนั้นฮะพอดีเลย ซึ่งอาจารย์เนี่ยก็ใส่ชุดข้าราชการนะครับเต็มรูปแบบเลยชุดสีกากีแล้วก็กำลังยืนมองเหล็กดัดของโรงอาหารอยู่ ผมก็คิดว่าอาจารย์เนี่ยก็คงจะเดินตรวจตาโรงเรียนเป็นกิจวัตรประจำวันทั่วๆไปดูว่ายังมีเด็กหลงเหลืออยู่หรือเปล่าหรือมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับทีนี้ผมก็เลยเรียกจาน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 ขอไม่เอ่ยชื่อนะ ผมเรียกเขานะครับ บอกว่า จานยังไม่กลับเหรอครับ เขาก็ หันหน้ามา แต่ไม่พูดอะไรหน้าตาค่อนข้างซีดนะครับเนื่องจากว่ามันค่อนข้างมืดผมก็เห็นได้ไม่ชัดแต่ว่าพอรู้ว่าแบบเหมือนหน้าตาเขาค่อนข้างซีดเซียวเขาหันมาแล้วเขาก็ไม่ได้ คุยอะไรกับผมแล้วเขาก็หันกลับไปมองเหล็กดัดที่เดิมนะครับโรงอาหารไม่รู้ว่าเขาตรวจสอบอะไรตรงนั้นอยู่ ทีนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาอาจจะโกรธเราหรือเปล่าที่ตอนเด็กเราเคยพูดไม่ดีกับเขาทั้งลับหลังทั้งต่อหน้าเรียกเรียกเขาด้วยชื่อเล่นหรือฉายาอะไรแบบนี้เนาะตามภาษาเด็กนะนะครับเด็กแบบแก่นๆน่ะ ทีเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าอืม เราเราเราผิดอะไรไปหรือเปล่าแต่อาจารย์ก็นิ่งไปสักพักหนึ่งฮะแล้วก็เดินไปทางขวาไกลออกไปจากผมนะครับแล้วก็เดินเข้าไปในโรงอาหารซึ่งมันก็มืดๆอยู่นะครับมองไม่เห็นอะไรเลย ผมก็เดินตามเข้าไปครับเดินเดินเดินตามเข้าไปก็แปลกใจเอ๊ะ ทำไมอาจารย์ไม่เปิดไฟอ่ะ เออผมก็เลยลองไปเปิดไฟครับ ก็กดตึงตึงกึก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 เปิดไฟปรากฏว่าไฟไม่ติดครับ ก็ไม่แน่ใจว่าทุกเย็นภารโรงหรือว่าใครมาสับคัทเอาท์เบรกเกอร์หรือเปล่าเพราะว่าป้องกันอุบัติเหตุฟืนไฟอะเนาะปิดโรงเรียนแล้วก็ต้องปิดไฟดับทุกอย่างผมไม่แน่ใจนะแต่มันเปิดไม่ติด ผมก็เลยเปิดแฟลชโทรศัพท์ขึ้นแทนนะครับแล้วก็หาดูว่าอาจารย์เขาเดินไปตรวจตาโรงเรียนอะไร ก็มอง คือตรงนี้มันเป็นโรงอาหารนะครับแล้วก็ไม่ได้มีทางออกทางอื่นเพราะว่าเขาลูดประตูเหล็กลงหมดแล้วก็มีทางเข้าทางนี้ทางเดียวนะผมก็ส่ายไฟดู ไม่เห็นนะ ส่ายไฟไปดูทางซ้าย ไม่มี ส่ายไฟไปดูทางขวา ก็ไม่มี ผมส่ายไฟไปดูด้านหลังครับ ก็ไม่มี ผมก็เอ๊ะอาจารย์ไปไหนชักยังไงยังไงแล้ว ผมก็ค่อยๆสาดไฟเงยหน้ามองดูข้างบนนะครับผมเริ่มเห็นแล้ว ผมเริ่มเห็นเป็นคนนะครับห้อยหัวลงมาจากข้างบน สภาพลิ้นจุกปากตาถลน ห้อยลงมาหัวห้อยลงมาจากเพดานเลยครับ เท่านั้นแหละครับ ผมรีบวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตออกจากจุดเกิดเหตุทันที ขนลุกเลยพูดแล้วยังขนลุกอยู่เลยนะฮะเนี่ยคือแบบ ปกติเวลาเราเห็นอะไรเนี่ยเราจะเห็นตอนที่แบบว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นเพิ่งตื่นมาเห็นแต่คราวนี้คือแบบ ของจริง เดินเดินอยู่เลยสติสัมปชัญญะเต็มร้อย โอ้โหครับ สุดๆแล้ววิ่งออกมาวิ่งวิ่งวิ่งตาลีตาเหลือกเลยฮะพอมาถึงตรงป้อมยามบอกแฟนว่าไปรีบกลับกันผมก็ไม่ได้บอกอะไรรปภ.ต่อนะเพราะว่า เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเพ้อเจ้ออะไรเงี้ยเราเราก็ไม่กล้าพูดผมก็แล้วเดี๋ยวหาว่าแบบเออไปใส่ร้ายไปทำอะไรให้มันมีปัญหาก็หลายคนอีกวุ่นวายผมก็เลยบอกไปเรารีบกลับกันบอกแฟน ก็รีบกลับครับกลับมาถึงคอนโดเรียบร้อยโอเคเช้าวันรุ่งขึ้นผมก็เลยทักไปคุยกับเพื่อนๆในรุ่นฮะ ว่าเฮ้ย เออได้ได้ได้เจอได้กลับไปเยี่ยมโรงเรียนบ้างเปล่าวะไปเจออาจารย์ตืดๆบ้างหรือเปล่า เพื่อนก็บอกมาว่าเฮ้ย มึงยังไม่รู้เหรอ เฮ้ยกูกูเรื่องรู้อะไรเหรอวะ มึงยังไม่รู้เหรอ อาจารย์น่ะเขาผูกคอตายไปแล้ว ผมตกใจเลยฮะ เพื่อนบอกว่าอาจารย์ผูกคอตายมาได้เดือนกว่าแล้วไม่แน่ใจสาเหตุนะครับอาจจะเกิดจากการที่เขาเครียดที่เขาป่วยอะไรหรือหรือเปล่านี้ผมไม่แน่ใจจากสุขภาพร่างกายนะครับแต่ว่าอาจารย์ผูกคอตายเสียชีวิตไปแล้ว โอ้โหผมผมขนลุกเลยฮะ เพราะว่ามันไปลิงก์เข้ากับเรื่องที่ผมได้เห็นก่อนหน้านั้นด้วยนะครับ ก็เรื่องราวหลอนๆ เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ทำให้ผมเนี่ย ไม่กล้าเดินไปที่มืดๆคนเดียวอีกเลยนะครับ ก็ถ้าชอบเรื่องราวสยองขวัญแนวนี้เนี่ยยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผีล่าหัวด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวสยองขวัญเรื่องหลอนๆศาสตร์เร้นลับเรื่องเล่าเรื่องผีในคลิปถัดไปสำหรับค่ำคืนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ครับ